สวัสดีครับ ผมไอเอคาพรีเมียมวันนี้นะครับผมมีรถเกรดพรีเมียมอยากจะนำเสนอเพื่อนๆหนึ่งคันนะครับก็คือเจ้าคันนี้เลย Mercedes-Benz C สาม ห้า ศูนย์ E Exclusive นะครับเจ้าคันนี้รถปี สองพันสิบแปด มือแรกมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับและที่สำคัญผ่านการใช้งานมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองครับเพื่อนๆฟังไม่ผิด หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลแท้ๆนะครับไม่มีการกรอไมล์ใดทั้งสิ้นบอดี้และตัวถังสวยเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับแถมเจ้าคันนี้ยังมาพร้อมกับวารันตีแบตเตอรี่ยาวถึงปลายปี เจ็ดสิบ กันอีกต่างหากเรียกได้ว่าเจ้าของท่านไหนที่รับเจ้าคันนี้ไปดูแลต่อเนี่ยใช้กันยาวๆหายห่วงผมแถมยางใหม่ให้ด้วยอีกสี่เส้นชุดนี้เปลี่ยนจากศูนย์นะครับจากของยี่ห้อ Michelin และเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับว่ามันจะมีสภาพสวยใหม่ขนาดไหนเดี๋ยวไปรับชมกันครับ สำหรับภายในของเจ้าคันนี้นะครับต้องเรียกได้ว่าแค่เปิดประตูมาเนี่ยกลิ่นป้ายแดงก็เตะจมูกกันแล้วนะครับ สภาพภายในคันนี้ผมให้เลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสอดคล้องกับไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโล และที่สำคัญคันนี้ผมมีประวัติศูนย์ตั้งแต่ศูนย์กิโลเมตร <laughs> และที่สำคัญคันนี้ผมมีประวัติศูนย์ให้ดูตั้งแต่ศูนย์กิโลเมตรแรกจนถึงระยะทางปัจจุบัน สำหรับออปชันนะครับที่เจ้าคันนี้มันมีเหนือกว่าตัวเอวังกาศเนี่ยก็คือเจ้าคันนี้จะมี Paddle Shift มาให้นะครับพร้อม Cruise Control และยังมีม่านหลังไฟฟ้าและฝาท้ายไฟฟ้ามาให้อีกด้วยส่วนระบบช่วงล่างนะครับเจ้าคันนี้จะมีโช้คไฟฟ้ามาให้เรียกได้ว่ามันสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ และยังมีออปชันอื่นๆอีกมากมายและเดี๋ยวเพื่อนๆไปรับชมห้องโดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับก็จะมีสภาพสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปรับชมกันครับเรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับ พื้นฐานเดิมของรถคันนี้ภายในจะเป็นสีเบจนะครับมันจะทำให้มิติภายในห้องโดยสารเนี่ยดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับและคันนี้ที่สำคัญเนี่ยมันยังมีแอร์ตอนหลังมาให้อีกด้วยและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งออปชันที่ผมชอบที่สุดภายในเบนซ์คันนี้นะครับ นอกจากฝาท้ายไฟฟ้าแล้วเนี่ยเจ้าคันนี้ยังมีระบบ kick sensor ให้ด้วยทั้งเปิดและปิดนะครับเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานสำหรับราคานะครับเจ้าคันนี้ราคาเปิดตัวเกือบสามล้านบาทเลยนะครับแต่วันนี้ผมจะมาเสนอขายในราคาเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่เอาส่วนลดพิเศษเพิ่มไปเลยอีก สี่หมื่น บาทเท่ากับคันนี้จะเหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับแถมผ่อนต่อเดือนเนี่ยไม่ถึง สองหมื่น บาทสำหรับท่านไหนที่สนใจเบนซ์คันนี้นะครับสามารถแอดไลน์มาคุยกับผมได้เลยนะครับที่ไลน์แอด เอส เอ Car Premium สำหรับวันนี้สวัสดีครับ